สวัสดี FC สู่คู่สู่คนเด้อเป็นจังไดเนาะ รอคอยหลายมื้อติ FC บ่เห็นปู่ ปล่อยของดีของเด็ดเนาะ คือรัฐบาล สูตรโบราณ มันยังบ่ได้ปล่อยคือว่ามันบ่หลายสูตรก็เลยไปเรื่อยๆแหม เอาไว้ให้รุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คือเที่ยวก่อนสูตรโบราณ เขาตะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาตะเลขวิ่ง มันเป็น สองสูตรนะพี่น้องเนาะมันเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลปูกะ มันก็มีเบิ้ลอยู่เบิ้ล2255เนาะ สูตรที่สอง แต่ว่าปู่ให้วิ่งหนึ่ง ให้วิ่งหนึ่งกับเก้า สวนกัน ออก11พี่น้อง พี่น้องเป็นยังไงโศกหมานบ่ ปู่ว่าเลขมันสิมาเบิ้ล พี่น้องเอาบ่ พากันจัดบ่เลขเบิ้ล ปู่ว่าเลขสิมาเบิ้ลเด้อปู่ยังบอกอยู่ พากันโชคหมานบ่แต่ว่าเลขเบิ้ลก็บ่มีผู้ใดสิมักเท่าใดดอกนะพี่น้องเนาะ วันที่31บางที่ผ่านมานั่น ทบทวนให้ฟังเด้อ วันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มี เลขในตารางก็มี29 4 6 5 7 0วิ่ง ให้วิ่ง9กับ2หลุดนะพี่น้อง สูตรหนึ่ง ให้วิ่ง9กับ2หลุด กับคู่กับ92กลม02กลม22ล่อง49กัน90ล่อง66ล่อง77ล่อง ผู้ว่า สิเบิ้ลกับเบิ้ลอีดีนะพี่น้องเนาะ มานี่ก็สูตรที่สองก็มี วิ่งหนึ่งวิ่งเก้ารูดแม่นว่า เข้ารูดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขในตารางก็มี เลขในตารางก็มี295 265 81จับคู่ก็มี19กลม22ล่อง55กลม88กลม95กัน51กัน66ล่อง ได้รูดพี่น้องได้รูดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดไปจักหน่อย ก็ เขา มันเลขเบิ้ลเนาะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะกับผู้มีผู้ใดสิจัดแต่ปู่กะ ยังให้ต้องวดแม่นว่า กลม11กับ44กับ14แม่นว่าล่ะ งวดไอ้ต้องงวด แต่ว่าบัดสุดท้ายมาปู่บ่ได้นั่นปู่มีตั้งแต่ว่าให้ระวัง เลขเบิ้ลมันสิมาอยู่มันก็มาอีหลีนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเสียว่าเลขเบิ้ลสิมาก็คือสิมีผู้ใดอยู่ดอกตี้เนาะบ่ทันเห็นผู้ใด คอมเมนต์มาว่าจังใด เลขเบิ้ลคนก็สิบ่มักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็สิบ่มักบ่ประทับใจปานใดดอกเลขเบิ้ลเลขคู่ บาดนี้ก็ วันที่16สิงหาเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ สูตรโบราณ เที่ยวนี้มางามเด้อพี่น้องเด้อ มางามมาเก่ง มาเก่งมางาม ตัดออกมาแล้วจักสิ เบิ่งเอา สูตร1สูตร2 FC มักอยู่สูตรใดก็จัดเด้อพี่น้องเด้อมักคัดอยู่สูตรใดก็ผ่านไป มีอยู่2สูตร โบราณ1โบราณ2เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อเขามาเบิ่งวันที่16สิงหาคม รัฐบาล สูตรโบราณเก่งๆ2สูตร มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ เขียนสูตรก่อนพี่น้อง สูตรก่อนเขียนสูตรก่อน เขียนตารางก่อนเขียนสูตรเขียนตารางให้พี่น้องเบิ่งก่อน เขียนสูตรเขียน สูตรโบราณให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ คันปูจับให้บ่มักก็เอาไป จับเอาเองก็ได้เด้ออยู่ในตารางนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเขียนไปนี่บนล่างสูตรหนึ่งพี่น้องบนล่าง บนล่าง บนล่างหนึ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง มีตัวใดแน่น่าจัดน่าจัดนะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อ ของดีของเด่น เอามาให้เบิ่งมาจัด บ่ค่อยผิดเด้อ จับถือบ่เท่านั้นพันเบิ้ลมันก็ธรรมดาเนาะ41 5 5 9 8 1 2 5 จับออกมาก็ปู่คิดว่าสิมีหมดในแผงไปหลายหลายคู่แล้วล่ะพี่น้อง มีตันมีเตรียมแน่แล้วล่ะ หาท่านก็ได้นะพี่น้องเนาะหาว่าท่านก็ได้เบิ่งตะเพิ่นวิ่งให้เด็กวิ่งก่อนวิ่ง วิ่ง 1 2งามพี่น้องเอ้ยเลขตัวนี้เฮาสิหาได้บ่เท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเข้ากันพอดีกับเลขสิเก่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเลขในสูตรในตารางเรียงกันอยู่นั่นเบิ่งเอาพี่น้องจัดเอามักตัวใดจัดขัดตัวใดผ่านปู่ให้เด่นหนึ่งร่องสองไปเลยพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมีสองโตอยู่มุมซ้ายมุมขวาเลยคันเป็นรอบที่ผ่านมา11งามปันยังมันว่าแต่ว่ามันถึงเป็นคนละมือเนาะพี่น้องเนาะงามๆเลยจับคู่ให้บานนี้บ่มีหลายคู่หรอกพี่น้อง2 3 4 5 6มี7คู่พี่น้องแต่ว่าเป็นบนรางเด้อพี่น้องเอาไปพิจารณาเอาจับคู่1 2 1 9 2 1 9จับมาผีมันยาวนี่เนาะมันหลายคู่พี่น้อง4 9สิมีเลขเต็มเลขตันหลายคู่อยู่พี่น้องเอ้ย4 9 5 2 5 2 5 2 5 2 5 2 8 5นี่จะขัดกองมายอดกะทิทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ8 5 8 9 8 9 ให้เลข3ตัวนำพี่น้อง ใส่เบิ่ง ตำรา3ตัวก่อนบ่ทันได้เบิ่งตำรา3ตัวเด็ดๆให้ จัด3ตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ ใจเย็นๆเพื่อ สักเบิ่งของดีต้องใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะ3ตัว 9 1 2 9 1 2
เขาอาจสิปรุงอยู่แต่ว่ามันก็คือว่าจั่งใส่หม้อเบอร์ 10จั่งซี้คันเราป้อน
9 1 2
มันก็บ่เต็มน้ำเต็มหม้อ
9 1 2
มันซุปเย็นช่วงนี้สิกินดู
แล้วก็
ซุปเย็นก็สิประมาณน้ำอาจารย์ใส่น้ำแข็งน้ำอาจารย์
ตัวใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ85มีตัวใดเนาะ985
ลองชิมเบิ่ง
9 8 5 9 8 5 9 8 5แล้วก็19ตัวใดเก่งเนาะ19
แกงใส่ ผักไก่ ต้มกระดูก แกงกับห้าแกงห้าสุกเยอะแต่ละหม้อ แต่ละหม้อ
8
อันนั้นก็เป็นทางเดินทาง
8
เพราะว่าพวกมันแซ่บมัน
1 9จัดให้3หางพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งตัวเก่งตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ครบสองนั่นก่อน ลงให้ครบสอง สุดล่างไอ้สุดหนึ่งสุดสองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ เดี๋ยวสิจัดให้งามๆ จัดงามๆให้เบิ่ง เด็ก จัด ให้ตารางให้พี่น้องเบิ่งก่อน ในตารางเอาไปจัดเอา มักตัวใดก็จัดตัวนั้นนะพี่น้อง คือตัวหน่อยตัวหน่อยบัดเห็นเลขบ่เนาะเนาะ เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ น้อยๆก็เห็นอยู่หรอก ในตาราง 4 1 0 0 6 9 8 8 7 2 5 บนล่างพี่น้องจับคู่ให้เราเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างจับคู่ให้ บนล่าง ตัวนี้ก็จะเขียนบนล่างบนไปเขียนลอลิงก่อน บนล่าง สูตร2พี่น้อง วิ่ง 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 0 2ลูด มีแต่ของดีๆของงามๆเลยพี่น้องเด้อสองสูตรนี่ จัดออกมาแต่ละตัวมีแต่ของสวยๆ เบิ่งเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่อยู่สูตรใดสูตรล่างหรือสูตรบน แต่ว่ามาบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อสูตรล่างกับสูตรบน มาคนละรูปแบบที่พี่น้องเด้อ มาคนละรูประแบบ มาตัวสิบ่นึกบ่คิดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักกับพี่น้องจับในตารางเอาเด้อพี่น้องเด้อคันปู ส่งลงบ่มัก จับคู่ จับคู่ 0 2ตัวหน่อยบ่พี่น้องบ่หน่อยบ่หน่อยเนาะ 0 2 0 4ขยายตัวจักหน่อย 0 4 เอาวันนั้นจังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ04แล้วก็05 05 0ลูกเดียวแหละพี่น้องงานนี่ ของอันนี้05 05สลับกันแน่จักหน่อย60 60 07 07 0อยู่มุมเก่งเด้อพี่น้องเด้อจับเอา ให้อีกก่อน ให้ครบโตเลย ไผสิว่าจังไดกะยามันสิมีโต กลมให้อยู่ดอกพี่น้อง08 09เห็นอยู่ดอกเนาะตัวใหญ่เติบจ้ะ มักศูนย์พี่น้องมื้อนี้ปูมักพิเศษคือ0กับ1สองตัวนี่ ฟันได้เลย0กับ1อาจสิมานำกันหรือบ่มานำกันก็มาไผมามันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลข3ตัวก่อนพี่น้อง3ตัวใส่ก่อนลืมตัว ฟันหน่อยๆเข้มๆไปเบิ่งกันนะ3ตัว9 0 2ฟันตัวเดียวพี่น้อง902ตัวเดียวเลย ปูขุน อย่าว่าหลายโตเด้อพี่น้องเอ้ยคือปูไหลศูนย์ไหม ตัวนี้ปูไหลศูนย์นี่ ข้างล่างข้างบนนี่หลายโตอยู่แน่อยู่หลายหลายโตจับหลายโต ดูข้างตัวลักหนึ่งอันหลายโต อยู่สูตรหนึ่งหลายโต เอาบาดนี้ คำนวณแล้วก็ จับกลมเลยเนาะพี่น้องเนาะจัดให้เลยเด้อ จับกลมให้เลย สูตรที่หนึ่ง จับคู่ ลูดหนึ่งลูดสองเด่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่1 2กลม ฟันธงเลยหนึ่งกลม19กลม คันม้วนนี่ก็ล่อง เป็นตัวล่องล่ะพี่น้องเป็นตัวล่อง เป็นตัวล่องสิให้สามกลมพี่น้องจำให้ดีเด้อ85สามกลมนี่เก่งพี่น้องคิดว่าเก่ง สามกลมนี่เก่งแท้แน่นอน บาดนี้ กลมสามตัว ให้กลมเดียว อันนี้ล่อง อันนี้ก็ล่อง สูตรล่างพี่น้องไอ้สูตรสองอยู่ล่างมันสูตรล่าง สูตรที่สอง ศูนย์ วิ่งศูนย์วิ่ง สองหลุดศูนย์หลุดสองเนาะ จับคู่02กลม04กลม
คันให้ดีก็ เปิดไอ้น้ำมันมันจั่งสิมี
04กลม อย่าแต่มา01พี่น้องเอาไว้ซะก่อนมันบ่ได้มันลงหลายแล้วมันเต็มหน้าแล้วพี่น้องจำเอาเด้อ กลมแล้วก็07กลม กลับน้ำแน่ล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ล่อง ล่องทั้งนั้น บ่มีตกกันพี่น้องมีแต่ตัวล่องเด่นทั้งนั้น เพราะว่าปู่ขุนนี่มักศูนย์เป็นพิเศษ ฟันธงสามตัว902บ่มีผู้มักปู่มักเอง902กับ02สูตรที่สองวันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขามัก แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ของดีๆเด่นๆโค้งฟันธงยังบ่ทันมาเอาอันนี้ก่อน สูตรโบราณพี่น้องเอ้ยวันที่16สิงหาคม มาแล้ว เลขในตารางก็มี41สูตรหนึ่งนะพี่น้องสูตรที่หนึ่ง41 5 9 8 1 2 5เลขในตาราง วิ่ง12หลุดเด่น1จับคู่12กลม19กลม49ล่อง52ล่อง85กลม89ล่อง จับคู่912 985 819เด่นสุดกลม มาล้าน912ลางไอ้บ่แม่นลางโอ้ยลงตัวลางไว้ สูตรที่สอง เลขในตารางมี410 689 725นี่เลขสามตัวนี่นะจับคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเลี่ยงเลี่ยงกันมานี่เบิ่งเอา จับเป็นเลข3ตัวเลขก็ได้ เลข วิ่งรูด0รูด2พี่น้อง เด่น0จับคู่02กลม04กลม05ล่อง60ล่อง07กลม3กลมพี่น้อง08ล่อง09ล่อง ยังที่ว่าท่านมีตัวใดพี่น้องจำได้ว่า ยัง03กับ01กับ00เนาะว่าท่านเอาลงมา แต่ว่าปูว่า0มา ฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่มักก็นำกันแล้วแต่ว่าปูว่า0มา0กับ1นี่มา จักสิมานำกันหรือบ่มานำกันให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อไผมักกะจัดไผขัดกับพานให้โชคดีกันวันที่16สิงหาคมที่สิฮอดนี่ เฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ โชคดีโชคโชคมันหมานวันที่16สวัสดี